ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมมีเพจเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับก็คือเพจนี้เลย Powerpay Powerful Payment นะครับเพจเติมเกมปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเปิดมา ห้าถึงหก ปีแล้วนะครับการันตีเลยนะครับว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับก็มี Facebook นะครับ Powerpay แอดไลน์ Powerpay นะครับเพื่อนๆ สวัสดีชาว bleach เทพมรณะทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับก่อนรับชมคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับโอเควันนี้ก็อยู่กันในเกมเดิมครับ bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์นะครับต้องบอกว่าผมจะมาพูดถึงอีเวนต์ตัวใหม่นะครับเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับก็เป็นอีเวนต์ที่เข้ามาน่าจะได้ประมาณสองวันแล้วพอผมตีไปสองวันนะครับเพื่อนๆซึ่งต้องบอกว่าทีมผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอ่อนนิดนึงนะครับเพราะปกติเนี่ยผมไม่ค่อยเล่นเซิร์ฟไทยสักเท่าไหร่นะโอเคเนี่ยผมมีอยู่ยี่สิบเอ็ดนะฮะไอเหรียญทองเนี่ยมันจะเรียกว่าอะไรดีวะเรียกว่าเหรียญทองแล้วกันนะครับเพื่อนในคลิปนี้ โอเค ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวผมเนี่ยมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูทีมผมนะ อ่ะขั้นต่ำเลยนะครับเนี่ยทีมผมหลักๆมันจะเป็นอย่างนี้ไว้เพื่อนๆเออตัวมันก็ค่อนข้างด็อกแดกด็อกแดกอย่างเงี้ยแหละนะครับก็ไม่ค่อยได้เล่นนะฮะก็จะประมาณนี้นี่เลย เออเนี่ยประมาณนี้เลย ขั้นต่ำนะครับผมต้องบอกว่าทีมของผมเนี่ย ทีมกระจอกกระจอกอย่างนี้นะครับตีได้สิบนะครับขั้นต่ำก็คือถ้าจะเอาไอ้เจ้าตัวนี้นะฮะ เนี่ย เจ้าอุโนฮานะนะครับ <coughs> ไม่ได้ <laughs> ผมไม่ได้แน่นอนถ้าผมตีอย่างเงี้ยเจ็ดวันนะฮะ แปดสิบ เก้าสิบไม่ได้นะครับขาดอีกห้าอะไรทำนองเนี่ยนะมันจะไม่พอนะครับอย่างน้อยต้องสิบเอ็ด สิบสองนะฮะสิบสาม สิบสี่อะไรทำนองเนี้ย ก็จะได้นะครับผมขออนุญาตรับก่อนนะครับเพื่อนๆโอเครับไปแล้ว โอเคแต่ว่ามันไม่ได้อยู่ตรงจุดนั้นครับวันนี้ผมจะมาบอกวิธีเคล็ดลับเพื่อนๆเนื่องจากผมหาข้อมูลมาแล้ว และละเอียดมากๆครับแล้วก็มีน้องหลายคนนะครับบอกเคล็ดลับสูตรอะไรมาเต็มเลยนะครับสำหรับผู้เล่นที่แบบผู้เล่นสูงๆนะครับอะไรทำนองเนี่ยโอเคเราไปดูเลยนะฮะสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับนี่ครับปกป้องเมืองคาราคุระครับกดเข้ามาตรงนี้นะครับแล้วก็กดท้าทายได้เลยนะครับจำนวนแบบหนึ่งครั้งต่อวันนะครับเพื่อนๆ limit หนึ่งครั้งต่อวันนะครับอ่า โอเคมาจัดทีมกันเลยครับต้องบอกว่าเราควรใช้ตัวไหนกันบ้างครับพี่ใช้ตัวไหนทีมแบบจัดยังไงดีอะไรทำนองเนี้ยโอเคมาบอกก่อนเลยนะครับอย่างแรกครับผู้เล่นของทีมคุณนะครับต้องมีอยู่สี่ตัวนะฮะไม่ใช่สี่ตัวดิ damage หลักๆนะฮะคือต้องสี่ สี่ตัวเออ อย่างแรกครับทุกคนก็จะมีกันอยู่แล้วนะครับก็คือเจ้าเคมปาจิตัวนี้นี่เลยอะตัวผมแม่งอ่อนนะฮะเอออย่าไปสนใจอะไรมากอันนี้ผมพูดถึงตัวก่อนนะผู้เล่นก่อนละกัน ผู้เล่นนะแนะนำเลยครับเคมปาจิ หนึ่งและเบียคุยะ จัดไปเลยครับเพื่อนๆรับรองครับโหดชิบหายนะครับแล้วก็นี่ ตัวต่อมาที่จะแนะนำนะครับ ก็คือเจ้านี่ครับซันเงสึผมจะได้แล้วนะในเซิร์ฟนี้ก็เหลืออีกแค่นิดเดียวนะครับ ตัวนี้รับรองครับโหดนะ เอาไปเล่นนะครับสามตัวแล้วนะครับที่ผมพูดถึงตัวถัดมานะครับโยรุอิจินะครับ โอ้โห ตัวนี้เรียกได้ว่า top form จริงๆนะครับ ก็เอามาได้นะครับฟื้นฟู เอช พี ด้วยนะฮะ โอเค หลักๆเลยนะ จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว damage ก็แนะนำนะครับอ่ะถ้าใครมีไอ้เจ้าเนี่ยก็โหดนะครับ เจ้างินแตงโมเนี่ย รับรองครับ ถ้าใครมีอยู่ก็ใช้กันซันนะฮะ โอเค เรามาดูส่วนของ soul กันบ้างนะครับ soul เนี่ยผมจะแนะนำนี่เลยครับ หลักๆนะ หลักๆผมจะขึ้นรูปไปให้ นี่ฮะ เพิ่ม Attack นะฮะ โอ้โห เรียกได้ว่าโคตรโหดนะครับ เป็นโซนของซันเกนสึนะฮะ ใส่ให้เคมปราจินะครับ อ่า แนะนำไปแล้วหนึ่งนะครับ มาดูส่วนที่สองกันบ้างนะครับ นี่เลยครับ แนะนำครับยานแห่งการรักษานะครับเพื่อนๆ ตามรูปนี่เลยครับ ก็จะเป็นโซของเจ้าอิโนอุเอะนะครับ หน้าตาน่ารักนะครับว่าเพิ่ม เอช พี นะครับ จะใส่ให้ใครก็ใส่นะครับ ใส่ให้เบลคุยะก็ดีนะครับเพื่อนๆ เออ อะไรทำนองนี้นะครับ ผมขอหา อ่า โอเค เข้าใจนะฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้รับรองครับ โคตรโหดกระโดดเจตโต้เลยนะครับผม เพื่อนๆ แล้วก็นี่ครับ rune นี่เลยครับ ใส่ให้อิโนอุเอะนะครับ เป็นยานแห่งการกระแสกระแสลื่น <laughs> อะไรก็ไม่รู้รับรองนะครับ อะไรพวกเนี้ยใส่เข้าไปนะครับ รับรองเก่งขึ้นแน่นอนครับเพื่อนๆ แล้วต้องบอกว่ามีประสิทธิภาพจริงๆนะครับ ยังไงเพื่อนๆลองไปเล่นกันดูนะครับ มันตีได้แค่หนึ่งครั้งนะครับเพื่อนๆ ก็เรามาทวนกันบ้างนะครับ มีตัวอะไรบ้าง หนึ่งเคมปาจิ สองเบคุยะครับ สาม นี่เลยฮะ อิโนอุเอะนะครับ สี่ก็ซันเงสึนะครับ อ่า หรือถ้าใครมีอิชิมารุงินก็จัดไปนะครับ แล้วก็โยรุอิจินะครับ อืม นี่ รูปมาฟรึบแล้วไปตีดูครับ รับรองนะครับ ถ้าคุณไม่ได้ สิบสอง บวกเนี่ย ผมให้กระโดดมาเตะผมเลยนะครับ เออ อืม ใช้ตัวประมาณเนี้ยไปลุยเลยครับ ไปลุยเลย รับรองเคล็ดลับมีแค่เนี้ยง่ายๆ ถ้าคุณจะเอาไอ้เจ้าตัวนี้จริงๆนะครับเพื่อนๆ เนี่ย ไอ้เจ้าตัวเนี้ย อูโนะฮานะนะครับ เออ ก็เชื่อว่าหลายๆคนคงอยากได้มันนะฮะ ถ้าใครยังไม่มีนะครับ ก็รับรองนะครับ คุณได้แน่นอนนะครับ ก็ไม่ควรพลาดแหละ แต่ส่วนตัวผมเนี่ย ผมก็ควรจะอัพอะไรอีกสักหน่อยนะครับ จะไป จะไปลุยบอสเนี่ย <laughs> โอเค ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ทำนองนี้นะครับ เพื่อนๆสำหรับอีเวนต์นี้นะครับ ผมก็บอกไว้หมดแล้วนะครับ ว่าใช้ตัวไหนบ้าง พร้อมเคล็ดลับโซอีกต่างหากนะครับ เออ ก็จะประมาณนี้ อ๋อ แนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเราเล่น เล่นเองอ่ะ ให้กดเองด้วยนะ Perfect Combo มันจะดีกว่าตัวแบบปลด auto นะครับเพื่อนๆ สำหรับข้อมูลนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ